สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งในส่วนของ ร้านหมานเจริญเซียงกงนะครับ อยู่ที่แยกไฟแดงหนองแปนเด้อครับเด้อ นะครับเพิ่นมีรถ หลากหลายรุ่นนะครับเทิงอะไหล่ นะครับ มีทั้งสภาพที่สตาร์ทบ่ติดกับ รถสตาร์ทติดนะครับ มีให้เลือก นะครับสำหรับเหมาะ กับช่าง ที่จะเอาไปปั้นนะครับเด้อ เอาไปปั้นขายนะครับคันที่บ่ติดนะครับ เอาไปปั้นขาย แล้วก็สำหรับคนที่ อยากจะ ได้ไป ใช้นะครับ เพิ่นมีสตาร์ทติดบ่หลายนะครับ นะฮะ เบิ่งในส่วนของสภาพรถติดนะครับบ่หลายนะครับ มีประมาณยี่สิบคันนะครับ นี่ครับ ก็มีในส่วนของเทน่ายามาฮ่าสปีดครับ ไมโครครับ ครับ สกูปปี้ ฮอนด้าเวฟ มีอยู่สองคันครับ นะฮะ นะครับมาเบิ่งเลือกเอาเด้อมึงเด้อครับเด้อหมานเจริญเซียงกงนะครับ อยู่แยก สี่แยกหนองแปนกาฬสินธุ์ครับนะครับ